ดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับเกม Line Play นะคะ EP 3The Sim นะคะก็ลง EP 2 ไปแล้วนะคะ ก็ยอดวิวดีเหมือนกัน เดี๋ยววันหลังนะคะก็จะมาทำคลิป The Sim เป็น EP 3 นะคะอีกครั้งหนึ่งโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะ มาเล่น Line Play กัน โอเคนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไป Square แล้วก็จะไปเป็น เมืองลายแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะพาไปหมุนกาชากันด้วย เดี๋ยวเราจะไปหมุนกาชากันนะคะ วันนี้นะคะมีสูตรใหม่ก็คือสูตรกาชาของตกแต่งนะคะ แล้วก็ กาชา เสื้อผ้านะคะ ถ้าจำไม่ผิด โอเควันนี้นะคะมี2สูตรนะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะมาพาชมเมืองลายกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนะคะหมุนกาชากัน โอเคเดี๋ยวก็ นี่นะคะก็จะเป็นเมืองลายของเรานะ สควอนะคะก็จะมีแค่นี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปหมุนกาชานะคะ ก็ คลิกเลยค่ะ เราก็ต้องเดินไปที่กาชาก่อนนะ โอเคนี้นะคะ 3,000 ตอนนี้เงินนะคะก็ไม่พอนะมีแค่1,000 กว่าบาทเอง นี่นะคะก็จะเป็น ตัววงล้อนะ วิธีนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครอยากได้พื้นหลังนะ ให้กด ออร่าค่ะ พื้นหลังกดสิ่งที่ไม่อยากได้ กดพื้นหลังนะคะ แล้วก็สุ่มค่ะ รับรองได้แน่นอนนะคะ อาจจะได้เป็นครั้งที่2หรือว่าครั้งแรก นี่นะคะคือสิ่งที่ได้มา ก็ได้เป็นตัวออร่านะคะ มาเหมือนกันเล่นแค่ครั้งที่2เอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกาชาเสื้อผ้าแล้วก็กาชาของตกแต่งกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้ได้ เป็นตัวกาชาที่เราอยากได้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย เราจะมาเล่นตัวนี้กันก่อนนะคะเป็นลำดับแรก สมมุติว่าอยากได้ผมใช่ไหมคะ ก็กดพื้นหลัง กาชาเสื้อผ้าอยากได้เสื้อผ้านะคะ กดพื้นหลังเหมือนเดิม ให้พยายามคลิกแต่ที่ออร่านะคะ แล้วก็ลองสุ่มดูค่ะว่าได้อะไร ถ้าไม่ได้ก็ลองเห็นไหมคะ ได้ไม่ทันขาดคำเลย สูตรนี้นะคะก็สามารถใช้ได้กับเครื่องแต่งกายนะคะ ได้ผล 100% ค่ะ ครั้งแรกก็ได้ผลแล้วนะคะ เห็นไหมนี่ เมื่อกี้ก็กดมั่วๆนะคะ ได้จริงๆด้วย โอเคนี้นะคะก็ มีให้หมุนฟรีด้วยลองไปดูกันนะคะว่าได้อะไร สูตรเหมือนเดิมค่ะ ไม่ยากนะคะ ได้รองเท้านะคะ ก็ได้เป็น เครื่องแต่งกายจริงๆใช่ไหมล่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เงินเหลือเท่าไหร่แล้วพอหรือเปล่ายังไม่ได้ทำสูตรเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรเราลองมาลุ้นกันดูนะคะว่าได้อะไร เห็นไหมจะได้เป็นของตกแต่งนะคะ พอเราไม่ทำตามสูตรแล้ว วันนี้นะคะก็มีแค่นี้แหละสำหรับ Line Play EP 3 เดี๋ยวก็จะไปเล่นเกมกันนะคะ วันนี้จะมาเล่นเป็นเกม Roblox เหมือนเดิมแต่จะมาสอนสูตรใหม่นะคะ โอเคเริ่มเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ add นะคะใน LINE Play มาก็ให้ add ในชื่อแพรวาน่ารักเยิบเยิบเยิบนะคะ อย่า add มาในตัวรองนะคะ เพราะว่าจะไม่ค่อยได้เล่น จะใช้แค่อัดคลิปนะคะอย่างเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย แป๊บนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไอเทมนะคะ ที่ว่าเป็นของ rare จริงๆ แนะนำนะคะก็ให้ซื้อไอเทมเสริมไปด้วย จะได้นะคะ วันนี้ทำไมทุกคนถามเสียงมันแหบๆ เพราะว่าไม่สบายนะคะเจ็บคอ ตามที่บอกไปในคลิป I Love Coffee ใช่ไหม วันหนึ่งก็อ่านหลายคลิปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่มี Channel เสริมนะคะ จะมี Channel นี้ Channel เดียว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครดูคลิปแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจก็ได้ ตอนนี้นะคะคลิปที่ยอดวิวดีที่สุดก็คือคลิปสันหน้านะคะ ให้เหมือนหน้าแรก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะเหมือนกันนะ
タイムオーバー。
เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าได้ของขวัญอะไร ลุ้นกันนะคะ ได้โบนัสอ่ะน้อยจัง ได้แค่นี้นะคะ โอเควันนี้นะคะก็ ลาไปก่อนเลยดีไหม โอเควันนี้อ๋อลืมค่ะ จะพาไปทัวร์บ้านด้วยบ้านก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกอันนี้นะคะ เป็นตัวรอง ในไดอารี่ก็ไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามใน EP 4 นะคะ แล้วก็ The Sim I Love Coffee ด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ